การทรยศในหัวใจของแผ่นดินสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อรับชมเรื่องราวน่าสะเทือนใจเพิ่มเติมและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดอัปเดต ในเมืองเล็กๆที่สวยงามของกรีนฟิลด์รัฐอินเดียนาที่ทุ่งข้าวโพดทอดยาวสุดสายตาและผู้คนมีความอบอุ่นและเป็นมิตรเรื่องอื้อฉาวที่สะเทือนใจกำลังจะทำลายชีวิตของครอบครัวหนึ่งไปตลอดกาลเกวินเพียรชาวนาผู้ขยันขันแข็งจากโคลัมบัสรัฐโอไฮโอและอเล็กซิสเล็กซี่เรโนนครูสาวสวยและมีเสน่ห์จากลุยวินรัฐเคนตักกี้เป็นคู่รักในอุดมคติพวกเขามีทุกอย่าง ลูกๆสี่คนที่สวยงามบ้านไร่แสนสบายชานเมืองและความรักที่ดูเหมือน จะไม่มีวันสั่นคลอนแต่เบื้องหลังชีวิตอันแสนสุขของพวกเขาใยแมงมุมแห่งการหลอกลวงและการทรยศกำลังถูกถักทออย่างควบคุมไม่ได้ความต้องการที่ไม่รู้จักพอของเล็กซี่ในทรัพย์สมบัติและความสนใจกลายเป็นความเสพติดที่ผลักดันให้เธอตัดสินใจทำลายหลักฐานของครอบครัวเมื่อความเครียดทางการเงินเริ่มกัดกร่อนชีวิตสมรสความไม่ใส่ใจของเกวิน ทำให้เขามองไม่เห็นสัญญาณเตือนเขาทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวในขณะที่นิสัยการใช้จ่ายของเล็กซี่เริ่มควบคุมไม่ได้การหย่าร้างเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเจ็บปวดทั้งสองฝ่ายต่างบาดเจ็บ และโกรธแค้นเกวินคิดว่าเขาปิดบทนั้นของชีวิตแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าสิ่งเลวร้ายที่สุดยังมาไม่ถึงเล็กซี่แต่งงานใหม่อย่างรวดเร็วกับไบรท์มิเชลนักธุรกิจผู้มั่งคั่งจากชิคาโกที่ดูเหมือนจะมีทุกอย่างแต่ความเอาใจใส่ของไบรท์ทำให้เขาค้นพบใยแมงมุมแห่งการหลอกลวงที่สั่นสะเทือนโลกของครอบครัวไบรท์พบว่าเล็กซี่ใช้ชีวิตลับๆเป็นเอสคอร์ตและความจริงเกี่ยวกับพ่อของลูกๆจะเปลี่ยนทุกอย่างการตรวจ ดี เอ็น เอ เผยให้เห็นว่ามีเพียงลูกคนที่สองของพวกเขา คือเคเลบที่เป็นลูกแท้ๆของกวนส่วนลูกอีกสามคนรวมถึงเอมิลี่ลูกสาวคนโตล้วนมีพ่อที่แตกต่างกันเกวินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของเขาพังทลายเขาเป็นพ่อที่ดีเลี้ยงดูลูกๆฝึกสอนทีมกีฬาของพวกเขาและเข้าร่วมทุกกิจกรรมในโรงเรียนแต่ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในครอบครัวของตัวเอง เมื่อข่าวแพร่กระจายไปทั่วกรีนฟิลด์ชุมชนต่างตกใจและแตกแยกบางคนสนับสนุนเกวินในขณะที่บางคนโทษเขาที่ไม่ใส่ใจมากพอ ครอบครัวของเล็กซี่ตัดขาดจากเธอและไบรท์ยื่นขอหย่าโดยอ้างถึงความแตกต่าง ที่ไม่อาจประนีประนอมได้หัวใจของเกวินแตกสลายเป็นล้านชิ้นเขาต่อสู้เพื่อยอมรับความจริงที่ว่าผู้หญิงที่เขารักหลอกลวงเขามานานเขารู้สึกเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในความเท็จและความเจ็บปวดจากการตระหนักรู้นั้นเกือบจะทนไม่ไหวเมื่อเขามองดูลูกๆเขาสงสัยว่าเล็กซี่ทำแบบนี้กับพวกเขาได้อย่างไร เธอจะเอาความต้องการของตัวเองมาเหนือความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเขาได้อย่างไรคำถามเหล่านี้หมุนวนในหัวของเขาเหมือนพายุทอร์นาโดทิ้งความเสียหายไว้เบื้องหลัง ผลกระทบนั้นโหดร้ายลูกๆของเกวินต่อสู้เพื่อรับมือกับความจริงเกี่ยวกับอดีตของแม่เคเลบลูกชายแท้ๆของเขา รู้สึกผิดที่ตัวเองเป็นคนเดียวที่มีพ่อจริงๆส่วนเอมิลี่ลูกสาวคนโตรู้สึกเหมือนตัวเองไม่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเหมือนอยู่ในร่างกายของคอนอแปลกหน้าเพื่อนและครอบครัวของเกวินรวมตัวกันรอบตัวเขาให้การสนับสนุนและคำแนะนำแต่ขณะที่เขาต่อสู้กับคลื่นแห่งอารมณ์อันมืดมิดเขาตระหนักว่าเขาต้องหาวิธีให้อภัยไม่ใช่เพื่อเล็กซี่แต่เพื่อตัวเขาเองการให้อภัยยอมไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เกวินรู้ว่านั่นเป็นทางเดียวที่จะรักษาได้เขาต้องปล่อยวางความโกรธความเจ็บปวดและการทรยศเขาต้องหาวิธีรักลูกๆของเขาทุกคนไม่ว่าพ่อของ พวกเขาจะเป็นใครก็ตามเมื่อฤดูกาลเปลี่ยนไปในกรีนฟิลด์เกวินเริ่มค่อยๆสร้างชีวิตใหม่เขาเริ่มเข้าร่วมการบำบัดเข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนสำหรับพ่อแม่ที่หย่าร้างและเริ่มเชื่อมโยงกับลูกๆของเขาอีกครั้งการเดินทางนั้นยาวไกลและยากลำบากแต่เกวินปฏิเสธที่จะยอมแพ้เขารู้ว่าเขาต้องเข้มแข็งไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อลูกๆของเขาพวกเขาต้องการเขาเป็นเสาหลักที่พักพิงที่ปลอดภัยท่ามกลางพายุและเช่นนั้นเรื่องราวของเกวินจึงเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความยืดหยุ่นการให้อภัยและความรักของจิตวิญญาณมนุษย์มันเป็นเครื่อง งอตวนใจว่าแม้ในยามมืดมนที่สุดก็ยังมีความหวังสำหรับวันพรุ่งนี้ที่สดใสเสมอสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อรับชมเรื่องราวน่าสะเทือนใจเพิ่มเติมและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตแบ่งปันความคิดเห็นและความคิดของคุณด้านล่างคุณหรือใครที่คุณรู้จักเคยประสบกับสถานการณ์ที่คล้ายกันหรือไม่คุณรับมือกับผลกระทบอย่างไร มาร่วมสร้างชุมชนที่สนับสนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกัน